แนวคิดใหม่นะท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะจะเข้าใจผิดคิดว่าพอปัสสาวะบ่อยปั๊บต้องหยุดกินน้ำนี่หมอแดงมายืนยันกับท่านแล้วว่ายิ่งหยุดกินน้ำนี่ยิ่งหนัก
ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะไตเราเนี่ยไตทำงานได้ไงฮะไตมีน้ำ
ครับ อืม
ทำงานเกี่ยวกับระบายน้ำควบคุมน้ำไตเนี่ยเป็นตัวกรองเลือดกรองของเสียออกจากเลือดเราและถ้าหากว่าเลือดเราเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ยมันหนืดข้นมากๆเนี่ยก็ทำให้ไตเราเนี่ยทำงานหนักมากมันก็จะเสื่อมและการที่จะดูแลเรื่องของเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
ปัสสาวะที่คุมไม่อยู่เนี่ยทางการตะวันออกการแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องไตให้ดี
ครับ เอาเรื่องนี้ก่อนเลย
ทำเรื่องระบบน้ำให้ดีเมื่อไตเราเนี่ยมันไม่เขาก็ไม่ชอบความเย็นความชื้นเราก็ต้องอย่าไปดื่มน้ำเย็นนะกินของเย็นๆตลอดเวลาส้มสาลี่แก้วมังกรฝรั่งชมพู่พวกนี้เป็นน้ำเย็นๆนั่นเลย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
มันก็จะทำให้เราต้องปัสสาวะบ่อย
อืม
เราต้องหาทางให้ทำให้อุ่นไตให้มา
อืม
เราอาจจะเป็นพวกสมุนไพรจีนที่เขาทำเรียกบำรุงหยางในไตเราหรือเอาเรียกว่าสมุนไพรอะไรที่มันมีความอุ่น
อืม ครับเช่น
ก็เมื่อกี้บอกว่าขิงเนี่ยขิงนี่เป็นตัวที่ทำให้เราอุ่นได้นะ
ขิง อ่า ขิงอุ่นเลยใช่ไหมฮะครับ
ขิงข่าขมิ้นผมใช้ตัวนี้เป็น
ข่าขมิ้น
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ไตเราค่อยๆอุ่นขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าหากว่าบำรุงไตเราก็จะอาจจะเป็นไตหยางก็คือพวกงาดำ
ฮะครับ ครับ ครับ
หรือว่าไอ้ถั่วดำพวกนี้มันบำรุงทำให้ไตให้เราดี
อืม
แล้วน้ำดื่มนะครับถ้าดื่มน้อยไปมันก็จะเกิดปัญหา
ครับ
นะครับและปัญหาต่อมาคือพวกน้ำอัดลมเอยนะพวกนมเอยที่มันเป็นหยินสุดโต่งเลยพวกนี้
เย็นๆทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ต้องหยุดเลยใช่ไหมครับ
นะเพราะเธอบอกว่ากลางคืนนี่แหมกินน้ำเต้าหู้ลงไปอย่างเงี้ย
โอ้
มันก็จะเกิดปัญหามันเย็นนะครับ
อ๋อ ครับ
เมื่อมันเย็นปั๊บร่างกายเราถูกเย็นปั๊บกับไตเรากระทบเย็นปั๊บแป๊บเดียวครับเข้าห้องน้ำแล้วตลอดเวลา
อืม แต่ผมฟังเนี่ยนะหมอแดงนะสมมุติในช่วงเริ่มต้นถ้าผมเป็นอาการนี้อยู่แล้วทันทีเลยผมต้องเปลี่ยนมาเริ่มดื่มน้ำเยอะขึ้นมีการอาจจะกินน้ำขิงน้ำสมุนไพรต่างๆเอ๊ะทันทีเลยเนี่ยผมจะปัสสาวะยิ่งเยอะหนักขึ้นไปใหญ่เลยไหม
ค่อยๆฮะเราต้องค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มทีนิดนะจาก2แก้วค่อยๆเริ่มทีนิดทีนิดให้ฟื้นฟูค่อยๆไตมาทีนิดไม่ใช่ไปอัดทีเยอะๆปั๊บมันก็ต้องฉี่บ่อย
ครับ ครับ อืม ครับ นั่นสิกลายเป็นว่า3 วันไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกคราวนี้
นะฮะค่อยๆค่อยๆเพิ่มเราให้นวดเท้าแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ลองดูเนี่ย
ครับ
เข้ามาที่หลังเขาบอกว่าเขากลับไปเขาสามารถนอนได้ปกติเขาจะนอนไม่ค่อยได้จากปัสสาวะ10 กว่าครั้งเขาก็เหลือ3 ครั้ง 4 ครั้งได้
เห็นมีบางคนบอกว่านอกจากไตแล้วบางทีมันเป็นเรื่องของตัวกระเพาะปัสสาวะเองด้วยใช่ไหมฮะที่หมอแดงพูดอยู่
น่า ว่าถ้าหากว่ามีลมเยอะในท้องมากเกินไปมันก็ทำให้กดนะ
ครับ อ๋องั้นเนื้อที่มันก็เหลือน้อย
กดไปกดในกระเพาะปัสสาวะใช่นะกดท้องหรือว่ากล้ามเนื้อ
ครับ
PC แล้วกล้ามเนื้อตรงสะโพกหรือว่าตรงบริเวณเขาเรียกว่าอุ้งเชิงกรานเขาเรียกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมันอ่อนล้าเกินไป
ครับ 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 ครับ
มันควบคุมไม่อยู่มันก็ทำให้เราปัสสาวะบ่อย
ครับ
เราต้องใช้วิธีการฝึกขมิบนะขมิบก้นนะ
ครับ
นั่งเลยนั่งเรานั่งทำงานอยู่เดินบ้างอะไรบ้างนั่งเฉยๆแล้วก็หัดขมิบขมิบเขาเรียกว่า
อืม อืม อืม
ให้มันมีกำลังให้มันแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
มันจะได้ควบคุมได้
ก็คือช่วยปากทางมาอีกคือเราช่วยเรื่องไตกับตัวผลิตน้ำแล้ว
ดีขึ้น ใช่ ฮะ
คราวนี้เราก็มาช่วยปากทางคือวาล์วเปิดปิดน้ำโดยการขมิบตรงนั้นไปด้วย
ใช่ขมิบให้ทำให้มันแข็งแรงขึ้นและแข็งแรงขึ้นนะครับทั้งออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงมันจะได้มีพลังที่จะควบคุมได้
ครับ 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 ส่วนตัวแล้วหมอแดงคือเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็มีการโฆษณาทีวีโดยบริษัทฝรั่งทั้งหลายบอกว่าโอ้มีวิธีการแก้นะปัสสาวะลักษณะบ่อยๆเนี่ยเขาใช้วิธีไหนกันครับหมอแดง
ครับผม เขาจะอาจจะวิธีการนี่นะครับเขาผ่าตัดหรือวิธีการที่มีอยู่อันนี้ที่โฆษณาเนี่ยเขาวิธีไปการไปปรับพฤติกรรมไปปรับความคิดหรือว่า
ครับ ครับ
เรื่องจิตเขาเนี่ยให้ดีขึ้นเขาได้บอกว่าวิธี
อืมก็คือเขาคิดว่าเป็นโรคประสาทอย่างนั้นนะว่างั้นครับ
ครับเขามีการจดสถิติต่างๆนะเข้ามาให้หมดเลยทั้งหมดเลยนะครับจดสถิติต่างๆเข้ามา
ครับ อืม
ว่าวันหนึ่งปัสสาวะกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ออกมานะครับหรือว่าสมัยใหม่ก็อาจจะ
อืม ครับ
ใช้วิธีฝังเข็ม
ครับ
ก็มีบางคนเนี่ยเขาก็ผ่านวิธีการพวกนี้มาหมดเลย
อืม ครับแต่ก็ดีขึ้นไม่มาก
นะ เขาดีขึ้นได้มากเขาเดี๋ยวก็กลับไปใหม่
ครับ ครับ
นะแต่สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือพฤติกรรมของเขาอีกเนี่ยคุณเอ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมของเขาเมื่อเราร่างกายเราบอกว่าไตมันเย็นมันชื้นเกินไปเนี่ยก็ต้องหาอาหารอะไรที่มันไม่เย็นไม่ชื้น
อืม ครับ อืม อืม
หลีกเลี่ยง อาหารพวกนี้นะครับก็ทำให้ไตเราอุ่นขึ้นมาอุ่นขึ้นมามันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้ขึ้นมาได้
ครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่มีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะฮะฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าผมจินตนาการตามคุณหมอแดงไปแล้วรู้สึกว่าโหอันนี้เลวร้ายจริงอย่างที่ว่าเลยคือนอนก็ไม่ได้ แล้วยิ่งอดน้ำไปอีกยิ่งสุขภาพแย่ไปอีกนอนไม่ได้
มันเป็นปัญ หาสังคม
กลายเป็นปัญหาสังคมอีกโอ้โหเรื่องใหญ่แล้วถ้าไปหาตะวันตกมาสักพักหนึ่งแล้วดูว่าดีขึ้นแต่ไม่ถึงกับเต็มที่ปั๊บเนี่ยนะฮะอย่าลืมลองดูต้นเหตุหมอแดงก็เล่าให้ฟังแล้วว่าต้นเหตุเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไต มีวงจรอุบาทซ่อนอยู่ด้วยคือยิ่งปัสสาวะเยอะยิ่งทานน้ำน้อยไตก็ยิ่งไปก็ยิ่งปัสสาวะเยอะก็ยิ่งทานน้ำน้อยไตก็ยิ่งไปสักพักสุขภาพไปหมดก็ต้องลองไปปรับพฤติกรรมดูแล้วถ้ายังไงซะยังมีอาการอยู่ต่างๆอย่างนี้นะฮะหาสมุนไพรทานอาจจะมาพบคุณหมอแดงได้ใช่ไหมฮะโดยปกติ
ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราวันนี้ในช่วง Healthy Guide หมดลงแล้วครับต้องขอขอบพระคุณคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิลกแห่งดิ_อโรคยาตรงนี้ก่อนเลยครับขอบคุณครับหมอแดงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาพบกันในช่วงของ Guide Trip ครับ